เรื่องนี้ขอได้ไหมฉันขอเรื่องเดียวฉันเป็นแม่ลูกฉันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดใช่ไหมอ้อยก็ถามเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วคืออ้อยก็ไม่ได้พูดแบบแข็งหรือทะเลาะเพียงแค่เราพูดด้วยน้ำตาอยากจะอธิบายให้ฟังว่า ฉันพยายามเต็มที่แล้วทุกๆหน้าที่ บอกกับที่ทำงานอย่างเงี้ย ซึ่งผู้จัดการเขาบอกฉันเข้าใจจีนเพียงแค่บางครั้งเราไม่ได้คิดว่ามันจะหนักหนาขนาดนี้ ก็บอกว่าฉันไม่เคยคิดรังเกียจหรืออะไรทุกอย่างฉันทำได้ด้วยดีมาตลอด เป็นมิตรกับทุกๆคนไม่เคยสนใจเลยว่าใครจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อวานก็เต็มที่คุยกันน้ำตาร่วง ซึ่งผู้จัดการกับผู้ช่วยผู้จัดการเขาก็ บอกว่าถ้าฉันรู้แบบนี้ ฉันก็เข้าใจบอกว่าเธอต้องเข้าใจฉันด้วยในช่วงระยะเวลานั้นเธอยังจะให้ฉันมีเวลาฉันโทรหาหมอไม่รู้จะกี่ร้อยเบอร์โทรหาปู่หาย่าเพื่อที่จะหาใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อน นะคะแต่ปู่กับย่าอ้อยก็ไม่ได้บอกให้มา